สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวท สัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปาก ธรรมาอุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปา นุปาทานิยาธรรมาสังกิริธสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิริธสังกิเลสิ ธรรมาอสังกิริธาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกาสวิจาราธรรมาอวิตกา รมตาธรรมาอวิตกาวิจาราธรรมาปีติสหคตาธรรมาสุขาสหคตาธรรมาอุเบกสหคตาธรรมาทัสสเนนะปหาตัพพาธรรมาภาวนายปหา ธรรมาเนวทัสสเนนะนภาวนายปหาตัพพาธรรมาทัสสเนนะปหาตัพ ตุกาธรรมาภาวนายปหาตัพพเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนภาวนายปหาพเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจย ธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเส ธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหา ธรรมาอัปมนาธรรมาปริตารมนาธรรมามหากตารมนา อัปมนารมนาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิชตา ธรรมาสมัตตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามัคคารมนาธรรมามัคคเหตุกา มัคคาธิปติโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา ธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนา รมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาพหิทาธัมมาอัจฉตา อัจฉตารมนาธัมมาพหิทารมนาธัมมาอัจฉตาพหิทารมนาธัมมาสนสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนา ธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันต จโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโย ปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจ อาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย ปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจ อัตติปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย เริ่มเลย